Popular สองพันยี่สิบ by Central พัฒนาและ Miss Natural Skin by เกลินนะครับ ซึ่งทั้งสองตำแหน่งนี้จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติ และผู้ครองตำแหน่ง Fast Track ทั้งสองตำแหน่งได้แก่ เอ็ม ที หนึ่งสาม ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์ครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนแรกด้วยนะคะ ซึ่งใครที่ติดตามการประกวดของเรา เราได้ทำการตัดสินไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ ในรอบ preliminary competition ค่ะ
ได้ตำแหน่ง Fast Track คนเดียว สอง ตำแหน่งเลยนะครับ และ
ค่ะ
รายชื่อของผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายท่านต่อไปได้แก่ เอ็ม ที สองสอง ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและหมายเลขต่อไปที่เข้ารอบนะคะ ได้แก่ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ค่ะ
ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปครับ เอ็ม ที สองหก
หมายเลขไหนดีคะ หมายเลขต่อไปค่ะ ได้แก่ เอ็ม ที ศูนย์สอง ค่ะ
ก้าวมาด้านหน้าเลยนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไป เอ็ม ที หนึ่งเก้า
และ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
อีกหนึ่งสาวที่มีโอกาสครองตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอ็ม ที หนึ่งห้า
ครึ่งทางแล้วนะคะหมายเลขต่อไปค่ะ เอ็ม ที สองแปด ค่ะ
เอ็ม ที ศูนย์หก ครับ
และหมายเลขต่อไปค่ะได้แก่ เอ็ม ที หนึ่ง หก ค่ะ
เหลือแค่อีกห้าที่เท่านั้นนะครับในรอบนี้และหนึ่งในนั้นคือ เอ็ม ที ศูนย์ห้า ครับ
หมายเลขอะไรต่อไปดีคะ เมื่อกี้ได้ยินเลขหนึ่งนะคะ เอ็ม ที หนึ่งหนึ่งค่ะ
ยินดีด้วยนะครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านต่อไป เอ็ม ที หนึ่งแปด ครับ
เหลืออีกสองที่ว่างเท่านั้นสำหรับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหมายเลขต่อไปได้แก่ เอ็ม ที ศูนย์สี่ ค่ะ
ลุ้นกันมากเลยนะครับเพราะเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งสาวเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้ารอบและท่านสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบสิบหกคนสุดท้ายนางสาวไทยได้แก่ เอ็ม ที สามสิบ ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับสาวงามที่ผ่านเข้ารอบทั้ง สิบหก คนในค่ำคืนนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับสิบหกคนสุดท้ายนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ตอนนี้เธอจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับรอบต่อไปเพราะว่าจะยิ่งเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วนะครับในช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับการประกวดในรอบชุดว่ายน้ำสักครู่เดียวครับ
รังสรรค์มงกุฎนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสิริไทยเจมส์